หลายคนคงเห็นผมประกาศไปว่า TFBYJ จะเปิด อีกหนึ่งร้าน ซึ่งเป็นร้านตรงข้ามเยื้องๆกัน ในส่วนที่เป็นโชว์เคสนะครับ ผมได้ลงตู้ที่เป็นตู้ของ Index ซึ่งเป็นแบบคู่นะครับ ซึ่งปกติเป็นแบบเดี่ยว ก็คือแท่งหนึ่ง แต่ตัวนี้เนี่ยมันจะใหญ่กว่า ซึ่งใส่งานกล่องเข้าไปได้เยอะกว่า แล้วก็ใส่ได้ดีกว่าตู้ที่เป็นแบบเดี่ยว ค่าเช่าตอนนั้นเนี่ยแบบเดียวผมคิดเดือนละ หนึ่งพัน ดังนั้นร้านใหม่เนี่ยผมสั่งมาใหม่เรียบร้อยแล้ว ตู้จะเข้ามาส่งให้วันที่ห้า ผมสั่งไปทั้งหมดนะครับ ทั้งหมด สิบหก ใบ ซึ่งเป็นตู้คู่ตู้ใหม่ทั้งหมด นะครับ ดังนั้นท่านใดที่อยากจะมีอาชีพเสริมโดยการที่เอาของเล่น ผมเน้นเป็นของเล่นนะครับ ไม่ไม่เอาเป็นอย่างอื่น รู้สึกยุ่งไม่มีเวลามาขาย คุณสามารถเช่าตู้หนึ่งใบนะครับ ก็คือราคาต่อเดือนนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ทั้งใบเลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท โดยที่ผมไม่มีคิดค่าคอมเลยเลย คุณขายตัวละร้อย ตัวละสิบ ยี่สิบ สามสิบ ก็ราคานั้น ลูกค้าก็จะได้ของถูก ถ้าผมไปบวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าก็จะได้ของแพง ดังนั้นผม ไม่เอาเครื่องเรื่องค่าคอม ถือว่าคุณเช่าช่วยพื้นที่แค่นั้นเอง ก็คือเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ตอนนี้เนี่ยด้านหน้าที่มันจะอลังการคือมันอยู่ตรงทางเข้าในโซนของเล่นเลย แล้วมันอยู่ข้างหน้าไม่มีใครหน้ากว่ากูละ ตอนนี้ด้านหน้าผมประเมินไว้ที่เจ็ดใบ ดังนั้นท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดขายของเล่นอยู่แล้ว แต่อยากจะ มาเช่าพื้นที่เช่าตู้ฝาก ได้นะครับ คุยกับผม นะครับ เรียบร้อยเสร็จส่งของมาพร้อมทำใบ list ว่ามีสินค้าอะไรบ้าง แล้วก็ลงราคาแต่ละตัวไว้เลย พอมาถึงที่นี่ผมแปะสติ๊กเกอร์ขายให้เลยทันที ในกรณีของผมยังมีออนไลน์ให้ก็คือถ่ายรูปลงเพจ และในช่อง YouTube ไม่ว่าจะเป็นหลายๆช่องใหญ่ที่ส่วนใหญ่เขาจะมารีวิวล่าสุดเดี๋ยวเราทาง TFBYJChannel จะมี featuring กับ Jab Studio นะครับ รอกันนิดนึงนะครับ อันนี้ว่าจะไม่บอกละ โดยการโปรโมทโซนของเล่นพันทิพย์งามวงศ์วานชั้นหก นะครับ รอคลิปกันนิดนึง แล้วก็ท่านที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถส่งมาให้ผม ผมขาย และที่สำคัญพอผมขายออนไลน์ ถ่ายรูปอัปเดตลงเพจ มีลูกค้าสนใจ ผมขายให้คุณได้ โดยที่คุณไม่ต้องบินมาแพ็คเองนะ <laughs> ผมแพ็คส่งให้เองเลยนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องมากล่องผมออกให้ bubble ที่ร้านมี ขนาดนี้เลยครับ มีที่ไหนก็ทำกัน ถ้าท่านใดสนใจแจ้งความจำนง inbox หาผมได้ทางเพจ TFBYJ นะครับ ตอนนี้เท่าที่วันนี้มีหนึ่งท่านที่ confirm แน่นอนนะครับ ส่วนอีกสองท่านเนี่ยยังยังไม่ confirm นะครับ ดังนั้นด้านหน้าก็ผมตีไว้สักเจ็ดเอง ถ้าหายไปสามก็จะเหลือสี่ ไม่งั้นด้านตู้คุณจะต้องอยู่ด้านในร้าน นะครับ แต่ตอนนี้ได้เปรียบก็คือทางเดินเข้ามันอยู่นอกร้าน คนเห็นก่อนแน่นอน ร้านใหม่โชว์เคสนะครับ จะเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้